สายนะครับบริเวณ สองเมตรนะครับ แม่น้ำโขงขณะนี้แม่น้ำปกตินะครับมีด้านล่างปกตินะครับมีการป้องกัน มีทหารช่างมาแก้ไขจุดนี้นะครับบริเวณจุดนี้นะครับ ขออนุญาต กับภาพนะครับจุดนี้นะครับเป็น
เดี๋ยวจะได้ยินดาวว่าใช่
ที่น้ำท่วมเมื่อก่อนนะครับจะ ไหลมาจากแม่น้ำนะเป็นโค้งพอดีนะครับจุดนี้ชนบริเวณนี้มีจำนวนมาก ทั้งหมู่บ้านนะครับ จะมีทหารช่างมาทำ เขื่อนตลิ่งบริเวณนี้นะครับ ประมาณเมษาที่ผ่านมานะครับปีที่แล้วนะครับหกแปดนะครับ ก่อสร้างเสร็จสิ้นประมาณ มิถุนาหรือกรกฎาคมหกแปดนะครับ และช่วงฤดูฝนเข้ามาน้ำไม่มากนะครับบริเวณแม่น้ำสายนะครับนะครับมีงบประมาณเข้ามาใหม่ของที่ ของ ทหารช่างก่อสร้างแล้วชั้นแรกนะครับ แต่การแก้ไขต้องมีขั้นตอนเข้ามานะครับก็ก็ผู้รับผิดชอบก็คือมหาไทยนะครับ ก็คือ ที่ว่าการอำเภอหรือ เทศบาล ของ